นี้ใช่ไหมนี่ถาม
สวัสดีค่ะ ใช้ให้หลานทำขนม ซื้อมาเนี่ย เป็นแบบเนี้ย อยากรู้ว่ามันคืออะไร ขนมอะไร อันนี้มันเป็น คุกเค้ก ช็อกโกแลต โอเค ผสมน้ำ เอ้ยผสมนม เดี๋ยวจะให้หลานทำ จะดูที่ออกมาจะหน้าตาเป็นไง เออตามทำ ทำสิลูก
Vad har du gjort av alla mått då?
ทำสิลูกตาม
Den där mat
Ja, men
Inte där?
nej, man använder inte, man använder här. femton milliliter. Så du kan ta, jag tar sexhundra då, men
อืม
M S K.
งงแล้วครับทีนี้ มาทำให้งงแล้วก็ไป Femton milliliter อืม หยวน หยวนจะได้กินไหม หนูว่าหนูเอาช้อนไอ้นี่ตวงดีกว่าป่ะ
ลองทำ เออ เอาตามถนัดหนูอ่ะ เขาให้ใส่นี่ก่อนเหรอลูก
ใช่ค่ะ ใส่ไอ้นี่แล้วก็ใส่ไอ้นั่น
ใส่นี่แล้วก็ใส่นั่น เอาใส่ไป
ขอนมก่อน
นั่นป้าหยิบให้แล้วนม ไปเอานมตรงไหน
หก
คนทำ คนทำ เขาชอบทำอาหารคนนี้ เขาทำได้ทุกอย่าง ขนมกับข้าว
หนึ่ง
อนาคตเป็นกุ๊ก
สอง สาม นับ แถม
แถมมีแถม
แถมหนึ่ง
อืม
ป้าได้กินแน่ๆแหละ
อืม
หนึ่งนาที
ไม่รู้อ่ะ กินด้วยกัน ตายก็ตายด้วยกัน ต้องคนมันป่ะลูก
คนค่ะ
ไงเข้าไปดูหน้าตามันใกล้ๆก่อนคนแล้วเป็นไง อืมนะคะ โอ้เหมือนไอ้นี่เลย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนอาหารเด็กเลย
ป้ากดไมโครเวฟยังไง
อืม
มันใหญ่ไปอะถ้วยป้า
นั่นแหละ
หนึ่งนาทีหนูลองกดยังไง
ปิดก่อนนะลูก แล้วก็ ตั้งมั้ง ป้าก็ไม่เคยกดไมโครเวฟอันนี้ป่ะ นี่ป่ะ
หนูไม่รู้อะ
แล้วก็ตั้งป่ะ แปดสิบเก้าสิบหนึ่งนาทีเหรอ
หายเลย
ฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะป้ามันใช่ไหมนี่
ไม่รู้อ่ะ
ป้าเคยใช้อันไหนป้าก็ใช้อันนั้นเถอะ
ไม่รู้เห็นไอ้บิวนี่ป่ะ
ไม่ค่ะไม่ป้ามันเป็นองศาเนี่ย
เอา cancel มันก่อนแล้วกัน เคลียร์ เอาเอาอันนี้ก็แล้วกันตาล
ป้าเดี๋ยวมันไม่ฟิน
ไหน เอาหามึง
ก็ได้ก็ได้อะ
อ่ะลองดู ยืนดูไว้ ชิมได้เป็นไงตาล
มันไม่ ไม่รู้อ่ะมันรสส้มอ่ะ
วานิลาเลยเหรอ
มันรสส้มอ่ะป้า
ดูหน้าคนชิม หน้าคนชิมขนม
เพื่อนหยวนหรือเปล่า ไม่ใช่เขามาเลี้ยวรถ หล่ากำลังชมว่าเท่
ใช่ ใช่
เพื่อนหยวน
เดี๋ยวรถ ใครจะมาปล้นข้าเราเปล่าวะไอ้ตาล
โอ้ยเขาขี่รถคันสวยขนาดนั้น
มี ชอปเปอร์มาหน้าบ้านทำให้ตกอกตกใจกัน ไม่รู้ว่าใครมา เพื่อนหยวนมั้ง
ใช่นี่มันไม่ค่อยร้อนอ่ะป้าหนูกลัวมันไม่เป็นอ่ะ
เหรอ ไปอันนู้นไหมล่ะ ไปไหม
ไม่ไม่ทันแล้วป้า <laughs> ป้ากดไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนมันได้เลยลูก เพิ่มมันได้อีกนะไอ้ตาล เดี๋ยวเราดูหน้าตาขนมนะคะ ว่าออกมาจะเป็นไง สองคนป้ากับหลาน กดได้นะลูก กดมันอีกได้
เดี๋ยวเราดูก่อน มันเป็นอย่างเงี้ยมันเกือบจะเป็นแล้วอ่ะ
เอาอีก ไอ้ตาลกดอีกลูก
มันเหมือน
เพิ่มอีกเพิ่ม
มันเหมือนไข่แน่ๆป้า
ดูเหมือนกัน ตัวเพื่อนหยวน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวก็รู้ว่าหน้าตาขนมเป็นไง มาดูนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกัน นั่งทำขนมกัน เล่นๆ จะได้มีอะไรให้ เพื่อนๆพี่น้องดู ทำเอง
เราไม่เปิดอันนี้
จ้ะ
เขาเปิดแล้ว
ได้มาลูก ถ้าไม่ได้ก็เอาอีก
ได้แล้วค่ะป้า
ไหน ดูหน้าตาเนี่ย โอ้โห เหมือนสังขยาเลย อุ้ยตาลหอมด้วย เอาช้อนอันนั้นมาชิมด้วยลูก ช้อนน้อยๆอ่ะ ดูสิหน้าตาขนม เออ แล้วมันร่อนเองด้วย จะสุกหรือเปล่า
สุกค่ะ
แน่ใจ
น่าจะสุก
ลองชิมมากันนะ
ถ้าไม่สุกก็เอาเข้าอีกสุกแล้วค่ะป้าน่ะ
โอ้ย นี่หน้าตาของขนมค่ะ เดี๋ยวชิมกันนะ ชิมให้ดู หนึบหนึบ อืม ตาลก็ใช้ได้นะ ก็โอเคนะคะเนี่ย ทำง่ายๆ ไม่ต้องใส่อะไรมากเลย มันออกหวานหวานนิดๆหน้าตาล อืม ก็โอเคอยู่ อืม โอเคค่ะ หน้าตาขนมที่เราทำกันนะคะ ออกมาใช้ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กินเที่ยวตามสไตล์วิภาดานี่หลานสาวคนสวยทำให้กิน <laughs> ฝากด้วยนะคะ ด้วยรักนะคะ สวัสดีค่ะ